ให้ได้มาใจสามีเรามาไทย อยากทำสัก
บาสากบาสากเบิ่งพุ่นผู้สาว
พิเศษชมรักประหยัดหัวเดินเอาเวทีกันละกันค่ะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อยากฟังผลงานเพลงไหนคะแนะนำเข้ามาได้นะคะอยากดูฟังกันละกันเนาะ
บ่ย่านหัวบ่ย่านหัว
พี่แพงกับพี่แพงอยู่ไหนเอ่ย ผู้บางฟังลำระดับตลอดที่ เวทีมันที่แหลมคุณแม่ เดียวหรือกันหรือพามากับแม่ มีคนวางแผนเรื่อง
หาคนเบิ่งน้ำแล้วเนาะ
ผู้บางฟังลำระดับนั้นหัวใจ เดินผ่านที่ไรหัวใจรักตาบอกคนที่ก็ทำละ อยากไปทำเรื่องลำที่ โอนอลอโอนอลอ ไปนะที่ไหนเดี๋ยวรอผู้เอาหลอกมาปรอ ก็เทศอายจะได้ ทำไม เอาหัวใจ ทำให้ ยอมจากคุณ
แม่นบ่บาสากเจ้าบ่เบิ่งน้ำไฟบ่
ผู้บังบังจะได้มา ใจรักไม่พอนาโบ ใจดีไม่เราเป็นคน อยาก ผู้บังบังจะได้ไม่ต้องกลัวอยากบอกว่าชัวมันคงตลอดไปแต่คนนั้นบ้านสุดสิ้นดิสลายคอยอยู่ยังไงกับเจ้า บ่าวฟ้า อันถือผู้ละเดียวใหญ่ๆยาวๆนี่ยกจากเชียงไปค่ะ ไปมันเมานะคะ โอ้ตลอดโอ้ตลอดวันนี้นะทำที่ไหนก็ร้องโอ้เอาลองมาร้องมาทำโอ้เอ็นทำไอ้สระดีทำไอ้ เอาหัวจะ ทำเอง จะ ทำเอง ไปอยู่หัวใจคนผู้บางบางจะได้มา คงใจรักมันพนาโบนใจดีไม่เราเป็นคน อยากมาถึงจบกันจะ ผู้บางบางจะได้ไม่ต้องกลัวอยากบอกว่าตัวมันคงตลอดไปแต่ก็เงินต้องสุดสิ้นอิสระ ขออยู่เคียงกายกับเจ้า ขออยู่เคียงกายกับเจ้า บ่าวฟ้า
จะเก็บใส่บ้านที่ไรเนี่ย
สามชาติรอบนี้ก็แล้วกันนะคะ รอบนี้สามชารอบหน้าแก้ผ้าโลด หมดโลด เอาแม่ จะมาเกี่ยวแตกระวังนะ
กลัวไม่เห็น กลัวไม่เห็น ซูมให้ดูนักร้องหน้าตายังไง
ต้องเดินเอาสาวไทยในต่างแดน แต่แฟนน้องยังห่างไกล จากมาอยู่ยาต้องนอน คิดถึงต้องตัดวัน เยอรมัน เยอรมัน พ่อเที่ยวได้ยินเสียงเครื่องบินมันหัวใจ อยากจะไปสถิตที่สัญญา ได้แต่มองบนฟ้า ต้องเย็นน้ำตา มันที่มา จะให้กินน้ำ เป็นหัวใจรัก สู้ฝรั่งไม่สนใจหรอกเลย ไม่เลอไม่เออเที่ยว ไม่เที่ยวลาใจหรอกเลย อยู่ไกลหัวใจยังห่วงเธอ ต้องแย่ต้องนอนจึงหลับไอ้ปันน้องเธอ ไอ้ปันน้องเธอ คนทางอยู่ทาง เราไม่ได้ใช้นะคะ ยังอ่านใจนะ มันบ่มีคนเมียเป็นที่น่ารักนะ ก็จะว่าใส่กัน ตั้งแต่นั้นมันโอ้แต่หน้า
เสื้อแดงๆ ป้าผมนะ เสื้อแดงๆ ป้าผมนะ
อยากมาอาสาในต่างแดน คนเป็นแฟนน้องอยาก
อ๋อ สวยเหรอ สวยเหรอ